นี่แหละครับท่านผู้ชมครับ เห็นไหมฮะ มันดีตรงไหน มันดีตรงที่แบบไม่ว่าจะภาษาอะไรก็ได้ครับ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ภาษา คุณสามารถคุยได้เลย โลกยุคใหม่ใช้ไรกว่าเดิม หมดปัญหาเรื่องการไปเที่ยวต่างประเทศแล้วพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ครับ พูดภาษาจีนไม่ได้ครับ พูดภาษาอื่นๆไม่ได้เลย วันนี้ Erazer นำเสนอหูฟังแปลภาษาครับทุกคน แปลได้ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ภาษา ซึ่งมันดีมากๆ ผมเคยใช้แล้วไปฮ่องกงมา นี่วิธีการใช้งานก็โคตรง่ายครับ เพียงแค่เราซื้อตัวนี้มาใช่ไหม มันก็จะมี คิว อาร์ Code ในกล่องให้เราเชื่อมต่อครับทุกคน นี่เปิดมาก็จะมีหูซ้ายหูขวาอย่างนี้นะครับ เวลาเราใช้งานง่ายมาก เราแค่โหลดแอป Semi ตัวนี้มาครับ กดเข้าไปปุ๊บ ใช่ไหม แล้วก็ตัวนี้เขาก็จะมีวิธีการเชื่อมต่อให้ในกล่อง ซึ่งเวลาเราไม่ได้เชื่อมต่อเนี่ย แอป Semi เขาจะขึ้นมาให้ สี่ ฟังก์ชันอย่างนี้นะครับ อ่า มีฟังก์ชันตามที่ทุกคนเห็นนะฮะ อันนี้ผมเคยเชื่อมต่อแล้ว ผมเคยเอาไปใช้ที่ฮ่องกงมาแล้วรอบหนึ่งครับทุกคน นี่ผมลองดึงนี่ออกดู นี่นะฮะ Erazer นะครับทุกคนนะ แนะนำครับ ลองเอาไปใช้ดู ถ้าเราเชื่อมต่อแล้ว มันจะขึ้นมาเป็นฟังก์ชันที่ ห้า ขึ้นมาตรงนี้ครับ นี่เป็นการแปลจากถ่ายรูป หรือว่าการแปลจากรูปถ่าย เราแปลภาษาจากรูปถ่ายได้ครับทุกคน กดตรงนี้ปุ๊บ เอาไปส่องรูปถ่ายปุ๊บ เขาก็จะแปลภาษามาให้ ใช่ไหมฮะ นี่ อันนี้คือดีมากทุกคนครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะลองมารีวิวเรื่องการใช้แบบพูดอย่างเสรีในฟังก์ชันที่สองแล้วกันนะครับ เพราะว่าอันนี้เอามาใช้งานแล้วใช้ได้จริง ผมเคยเอาไปใช้ที่ฮ่องกงมาล่าสุด อันนี้คือจริงๆ อ่ะ กดไปเลยครับ เราจะพูดจากจีน พูดภาษาจีนแล้วกัน ผมก็พูดจีนไม่เป็น แต่ว่าเดี๋ยวจะรู้พูดให้ดู我爱你
ฉันรักเธอ
谢谢
ขอบคุณ
你好
สวัสดี
เนี่ยทุกคนเห็นปะ คือผมพูดได้แค่นี้ ผมไม่ได้เก่งไง คือแบบผมก็พูดได้แค่นี้ ผมก็คิดว่ามันดีมากๆเลยอ่ะ คือด้วยที่ว่าเราก็เซฟเรื่องการนู่นนั่นนี่ไปได้ จริงๆมันสามารถพูดศัพท์ลึกๆได้นะครับทุกคนครับ อันนี้ผมพูดจริง มันดีมาก เดี๋ยวลองลองเปลี่ยนภาษาครับทุกคนครับ เราผมเปลี่ยนเป็นเป็นภาษาอังกฤษดู อ่ะ เดี๋ยวเราลองภาษาอังกฤษแล้วกันเนาะ เอาแบบศัพท์พื้นฐานนะ เท่าที่เราพูดได้นะ Hello, what's your name?
สวัสดีคุณชื่ออะไร
Hi, my name is John.
สวัสดีฉันชื่อจอห์น
Where you come from?
มาจากไหน
I'm from Thailand.
ฉันมาจากประเทศไทย
นี่แหละครับ ท่านผู้ชมครับ เห็นไหมฮะ มันดีตรงไหน มันดีตรงที่แบบ คุณแค่ใส่หูฟังกันคนละข้างนะครับ นี่นะ รีวิว รีวิวแค่สองภาษาพอ เพราะว่าผมพูดได้แค่สองภาษา ซึ่งเวลาการใช้งานนะครับ หูหนึ่งอยู่ที่เรา อีกหูหนึ่งอยู่ที่เขา เราสนทนากัน เราเปิดแอปปุ๊บ เวลาเราคุย เราคุยผ่านหูฟัง เพราะว่าในตัวหูฟังอ่ะ มันมีทั้งตัวหูและตัวไมค์ นี่ทุกคนครับ มีทั้งตัวหูให้ฟังแล้วก็ตัวไมค์ นี่นะ แล้วก็ใส่คนละหูแล้วคุยกัน ไม่ว่าจะภาษาอะไรก็ได้ครับ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ภาษา คุณสามารถคุยได้เลยนะฮะ แล้วก็ในลักษณะที่เราพูดอะไรไม่ได้เลย เราพูดภาษาไทยอย่างเดียวครับ เราพูดภาษาอย่างเดียว แล้วก็เดี๋ยวตัวหูฟัง เอ ไอ เขาจะแปลเป็นภาษาที่เราเลือกเป็นภาษาปลายทางให้ฟังได้ นี่แหละครับ Erazer หูฟัง เอ ไอ แปลภาษา หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ภาษาที่เขาทำมาให้ ลองซื้อไปใช้หลักร้อยครับทุกคน ย่อ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ภาษา หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ประเทศ มาให้คุณแล้วอยู่ในหูฟังแค่นี้กับหนึ่งแอปพลิเคชัน ราคาหลักร้อยครับ เสียตังเรียนมหาลัย เสียตังเรียนภาษา ยังไงเท่าไหร่ไม่รู้ สุดท้ายไม่ได้ฝึกฝนก็ลืม อันนี้ไม่มีลืมครับ แค่ชาร์จแบต เราจะไปประเทศไหน เราก็ไม่ต้องศึกษาต่อเพิ่ม แนะนำครับ แนะนำ Erazer หูฟัง เอ ไอ แปลภาษา ผมปักลิงก์ไว้ให้แล้ว กดที่ตะกร้าตรงนี้นะครับทุกคนครับ แล้วก็ฝากติดตามครัวคนเมาด้วยครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากเลย สวัสดีครับ